ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้คงเป็นปัญหาของนายตำรวจระดับสารวัตรต่อไป ท่านถามว่าการที่พระสงฆ์ไม่ทำหน้าที่ของสงฆ์คือไม่สั่งสอนธรรมแก่ประชาชน เอาแต่สร้างเสียเอาแต่สร้าง เรียไร มั่วสีกาขับรถเสพเมถุน ทำให้ประชาชนขาดความเคารพนับถือโครงการศาสนามีวิธีใดที่จะกำหนดวิธีการ เพื่อป้องกันสิ่งดังกล่าวหรือไม่ คือประเด็นทั้งหมดนั้นเราจะเห็นว่า มันเป็นปัญหาที่ค่อนข้างถาวรในสังคมมนุษย์ เพราะอย่าลืมว่าพระสงฆ์ก็คือลูกชาวบ้านอย่างที่พูดไว้ในวันก่อน แต่การบวชในสังคมไทย มันก็ไม่ใช่เป็นการบวชตามโครงสร้างเดิมของพระพุทธศาสนา ที่เราพูดกันว่า บทนี้บทรองบทครองประเวณีประเวณีประเพณีบทหนีสงสารบทพรานเข้าสู่บทสนุกตามเพื่อนมันก็มีอยู่ทุกๆประเภท แล้วช่วงที่บวชก็บวชระยะสั้น แล้วก็บวชระยะยาวเองบางทีก็อยู่ห่างไกลปืนเที่ยง ไม่รับการฝึกปรืออบรมแนะนำสั่งสอนจากครูบาอาจารย์เงื่อนไขต่างๆภายในสังคมมันมีเยอะเหลือเกิน ก็เราจะเห็นว่าพื้นฐานทางการศึกษาพื้นฐานทางครอบครัวพื้นฐานทางการศึกษา พื้นฐานทางสังคมซึ่ง คนเหล่านั้นเลื่อนไหลมาเนี่ยกว่าจะมาเข้าอยู่ในวัด แล้วก็ทราบว่าสภาพแวดล้อมภายในวัดต่างๆ คือสังคมมันเปลี่ยนแปลงเร็วมาก แต่เรื่องบางเรื่องเนี่ย มันก็ยากต่อการที่จะหยุดยั้งมัน โดยโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือกระแสวัฒนธรรมต่างแดนซึ่งมีลักษณะเป็นหายนะธรรม มันมีมีการกระตุ้น ยั่วยวนเพื่อให้คนได้ ได้สถานะอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นตามที่ คิดว่าถ้าได้แล้วก็เก่งแล้วก็ดีนะ บางเรื่องมันก็ออกมารูปเป็นค่านิยมเป็นแฟชั่นกัน พฤติกรรมเหล่านี้ถ้าเรามองกันด้วยความเป็นธรรม เราจะเห็นว่าที่ยกตัวอย่างเช่นอะไร เช่นเอาแต่สร้าง เรี่ยไร คือปัญหาตรงนี้เราต้องมองในแง่ของความจริง ว่าวัดนั้นที่จริงมันเป็นศาสนสถาน พระไม่ได้สร้างเพื่อตัวท่านเอง แต่ว่าสร้างในฐานะที่เป็นศาสนสถานสาธารณสถานแล้วก็เป็นบุญญสถาน หน้าที่เหล่านี้เดิมทีเดียวเป็นหน้าที่ของชาวบ้าน เราเห็นว่าก่อนหน้านั้นไม่นาน มันก็เป็นเรื่องของพระราชาเรื่องเศรษฐีเรื่องคฤหบดี เรื่องสกุลต่างๆที่เขาสร้างกัน แต่ในปัจจุบันนั้นสังคมมันก็เปลี่ยน วัดยังจำเป็นต้องมีตามความต้องการของชุมชน และการขยายตัวของอาคารสถานที่ต่างๆมันก็เป็นไปตามความต้องการของชุมชนตรงนั้น แต่สรุปแล้วก็คือสาธารณสถาน จะเอาแต่การเรี่ยไรนี่ที่จริงก็พูดมากไปหน่อยนะ คือถ้าพูดถึงการเรี่ยไรที่จริงชาวบ้านเป็นผู้เรี่ยไร โอกาสที่จะพระเข้าไปเรี่ยไรนะอาจจะมีบ้างนะครับ แต่เราอย่าลืมว่าถ้าพระไปลงเรี่ยไรเองต้องไม่ใช่พระปกติต้องพระปลอม คือโดยเงื่อนไขของวินัยพระก็ไปเรี่ยไรตรงๆอย่างนั้นไม่ได้ โดยเงื่อนไขข้อกฎหมายก็ก็ห้ามทำการเรี่ยไรอย่างนั้น เพราะถ้าไปเจอพระเรี่ยไรตรงๆก็ สันนิษฐานไว้ก่อนว่าผิดปกติ ก็สามารถจะนิมนต์ท่านไป แล้วก็ตรวจสอบหลักฐานเอกสารต่างๆได้ แล้วก็เมื่อเป็นการเรียรัยเพื่อศาสนสถานจริงๆมีความสมเหตุสมผลจริงๆ เราก็มีศรัทธาจะทำก็ทำไม่ทำก็ไม่ทำ คือไม่ใช่เรื่องบีบบังคับนะการเรียรัยการบอกบุญเนี่ยไม่ใช่เรื่องบีบบังคับอะไร แต่ตามปกติก็จะทำแค่บอกกล่าวเฉยๆใครเกิดศรัทธาสนใจที่จะร่วมบุญก็ทำไปไม่ศรัทธาไม่สนใจก็ไม่ได้ว่าอะไร คือนี่ก็เป็นแนวของการทำบุญอย่างหนึ่ง พระเจ้าทรงสั่งสอนไว้มันถึงบุคคลสี่ประเภท ในเรื่องของการให้ทานเนี่ยนะ บุคคลบางคนนั้นให้ทานด้วยตัวเอง โดยไม่ได้ชักชวนบุคคลอื่น บางคนประเภทนี้ก็จะสมบูรณ์ด้วยโภคสมบัติในสถานที่ที่เราเกิดแต่ว่าจะขาดแคลนพวกพวกคือขาดแคลนบริวารสมบัติ มีปัญหานะฮะถูกโดดเดี่ยว คนผู้หนึ่งดีแต่ชักชวนคนอื่นแต่ตัวเองไม่ได้ทำมันก็จะสมบูรณ์ด้วยบริวารสมบัติแต่จะขาดแคลนโภคสมบัติคนพวกมากไม่มีเงินนี่แย่นะฮะ คนผู้หนึ่งไม่ทำทั้งสองอย่าง คือไม่บริจาคทานด้วยตัวเองไม่ชักชวนบุคคลอื่นให้ทานมันก็ไม่สมบูรณ์ทั้งสองอย่าง ก็ยากจนขัดสนอนาถาหาที่พึ่งได้ยาก แต่คนพวกหนึ่งนั้นจะบริจาคทานด้วยตัวเองและชักชวนบุคคลอื่น พวกนี้จะสมบูรณ์ด้วยโภคสมบัติและบริวารสมบัติในสถานที่ที่ตนเกิดแล้ว แล้วก็ใช้เกิดแล้วและเกิดแล้วนะหมายความว่าในชาติภพต่างๆต่อเนื่องกันไปก็ร่ำรวยกันไปเรื่อยๆอันนั้นคือเหตุผล หมายความว่าผลสำเร็จร่วมกันนั้นอย่างหนึ่งแล้วก็ผลที่เสวยที่ติดตามตนไปร่วมกันนั้นอย่างหนึ่ง คนก็มีการบอกกล่าวชักชวนได้ไร แต่ว่าผู้ฟังนั้นมันก็ต้อง ดูกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของตัวเอง เห็นว่าเรามีกำลังทรัพย์บริจาคได้มีกำลังศรัทธาที่จะทำก็ทำถ้าไม่ทำมันก็เรื่องของเรานะฮะก็ยกยอดไปทำอย่างอื่น ทีนี้อะไรล่ะโมสีกาเนี่ยอาตมาว่าพูดมากไปนะ คือเรื่องเหล่านี้เราจะเห็นว่าในระยะไม่หลายปีมานี้มันก็พูดถึงพระสี่ห้ารูปแล้วก็กล่าวหาว่าโมสีกา ถึงเราก็จริงมันก็พิสูจน์อะไรไม่ไม่ชัดเจนเลยสักรายหนึ่งนะ หนังสือพิมพ์ก็ไปเล่นข่าวในเรื่องแบบนี้เราก็ไปเหมาพระทั้งปวงว่ามั่วสิกา ก็เราเห็นว่าพระนี่บวชมาเนี่ย การประพฤติพรหมจรรย์นั้นคือเว้นการเกี่ยวข้องสัมพันธ์ในทางเพศ จะต้องระมัดระวังแม้แต่อยู่ในห้องเดียวกับผู้หญิงก็ไม่ได้ สนทนากับผู้หญิงสองต่อสองก็ไม่ได้อยู่ในที่ลับตาลับหูกับผู้หญิงสองต่อสองก็ไม่ได้เป็นต้นเนี่ย บอกในคำว่ามั่วสีกาเนี่ยมันหมายถึง ระดับไหนล่ะ ระดับที่มีเพศสัมพันธ์กันมันก็ไม่ใช่พระแล้วอ่ะ ไปไปจะไปโทษพระไม่ได้มันไม่ใช่พระนะ ขับรถเนี่ย ก็เป็นคนต่างจังหวัดนะฮะ เราต้องมองว่าขับรถเนี่ยมันไม่ได้ผิดวินัยอะไร แต่มันอาจจะผิดกฎหมายในแง่ที่ว่าบ้านเมืองไม่ให้ใบขับขี่ เป็นความจำเป็นทางภูมิศาสตร์ทางสังคมทางท้องถิ่นตรงนั้น หรือถ้าเรามองให้ดีว่าวัดที่อยู่ตามริมแม่น้ำพระก็พายเรือบิณฑบาตตามปกติ บางโอกาสมีเรื่องขนทรายมีขนไม้อะไรแต่อุปกรณ์ต่างๆก็อาจจะถ่อเรืออาจจะแจวเรืออาจจะพายเรือ ต่อมามีเรือหางยาวแล้วก็ขับเรือหางยาว แล้วก็ต่อมามีเรือซึ่ง เป็นเรือยนต์ ก็อยู่ในวิสัยที่ท่านจะขับไปมาได้ เป็นเรือของวัดเป็นสาธารณประโยชน์ บางทีท่านก็ขับนะในท้องถิ่นบางท้องถิ่น เลยภาพมันกลมกลืนกลายเป็นเรื่องไม่ค่อยสะดุดตาอะไร แต่ว่ารถเนี่ยมันค่อนข้างสะดุดตาแต่ต้องเข้าใจนะว่า มันไม่ใช่มีปัญหาทางวินัย แล้วก็ที่จริงก็สุภาพเรียบร้อยนะ คือยังนึกว่าในโอกาสต่อไปคือคือไปต่างประเทศยุโรปอเมริกาก็ไปเห็นพระขับรถอะไร ยังไม่เห็นยังไม่เคยเห็นพระไทยขับนะที่ต่างประเทศ แต่ก็เคยเห็นในเมืองไทยท่านขับอยู่ในวัดของท่าน วัดของท่านกว้างใหญ่ แล้วก็นึกว่าเออ มันถึงจุดหนึ่งเนี่ย ปัญหาเหล่านี้ว่าเมื่อไม่มีปัญหาทางวินัยกฎหมายอนุญาตก็จบ แล้วสังคมยุคใหม่มันไม่ใช่ไปเที่ยว จับผิดเล็กๆน้อยๆกันอย่างนี้มันมีปัญหาตรงไหนล่ะ ก็เรื่องขับรถมันก็เหมือนกับพายเรือมันก็คือยานพาหนะอย่างหนึ่งไม่ต้องรบกวนชาวบ้าน ทีนี้ประการที่ยกมาก็คือเสพเมถุนถ้าเสพเมถุนก็หมดจากความเป็นพระไปแล้วมันก็ไม่ใช่พระ และปัญหาเหล่านี้เราจะต้องยอมรับนะว่ามันมีทุกยุคทุกสมัยและพระก็คือคนน่ะ ก็คือคนที่เข้ามาบวชเอาลูกชาวบ้านมาบวช แต่คนที่ทำดีได้มากมายก่ายกองก็มีนะทำไม่ได้ก็มี แล้วก็มีก็ตกไปเสพเมถุนก็ถือว่าปาราชิกแปลว่าปราชัยคือพ่ายแพ้ มันเป็นการพ่ายแพ้ด้วยตัวของท่านเอง แพ้ใจของท่านเองท่านแพ้ของท่านเองแล้วก็เป็นบาปส่วนตัวนะฮะ เป็นบาปส่วนตัวของท่านคนอื่นไม่ต้องไปเสวยบาปร่วมอะไรกับท่าน เป็นศีลที่รักษายาก คือมนุษย์เนี่ย มันอยู่ในกามาวจรภูมิมนุษย์ในโลกนี้มันเสพกาม เพราะฉะนั้นศีลมันก็ห้ามแค่กาเมสุมิจฉาจาร สำหรับชาวบ้านทั่วไปเนี่ยทำยังไงล่ะอย่าไปผิดลูกผิดเมียกันก็แล้วกัน ทีนี้คนซึ่งต้องการรักษาศีลประณีตขึ้นเขาก็รักษาศีลอุโบสถวันหนึ่งก็คือหนึ่งเขาก็หยุดวันหนึ่งก็คือหนึ่ง ก็หมายความว่าในกรณีที่เขาไม่รักษาอุโบสถเขาก็เสพเมถุน หรือคนรักษาศีลแปดตามกำหนดเวลาที่เขารักษาตอนนั้นเขาก็ ไม่เสพเมถุน แต่ระยะที่เขาเลิกรักษาเขาก็เสพ แต่นี่พระเนี่ยมันเสพและขาดจากพระเป็นพระไปเลย เพราะฉะนั้นถ้า ชัดเจนจริงๆนะฮะไม่ใช่กล่าวหาเอา คือเราจะต้องจับประเด็นให้ได้นะฮะว่านี่เป็นเรื่องของกรรม เมื่อเรื่องของกรรมท่านต้องทำเองเท่านั้นจึงผิด คนอื่นกล่าวหาว่าท่านทำนินทาว่าท่านทำปลุกระดมว่าท่านทำถ้าท่านไม่ทำก็ไม่ผิด มันเหมือนอะไรอะฮะ มันเหมือนกับเราจับไฟร้อน ท่านร้อนมาท่านเองท่านจับเองท่านร้อนท่านเองแล้วท่านร้อนแล้วนะฮะตั้งแต่จับปั๊บก็ร้อนปุ๊บทันทีเลย เพราะปาราชิกนี่มันไม่ใช่โจทย์อาบัตินี่มันไม่ใช่เรื่องกฎหมาย อาบัตินี่เหมือนกันเนี่ยมันก็จับไฟในร้อนแล้วก็ก็ร้อนเอง ไม่จำเป็นจะต้องใครจะต้องโจทย์จะต้องบอกจะต้องขึ้นกฎหมายอะไรแต่อะไรไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยนะฮะ ร้อนมาตั้งแต่จับนั่นแหละ ทีนี้สมมติว่าท่านไม่ได้จับแต่ท่านก็ไม่ร้อนแล้วคนก็ไปบอกว่าท่านร้อน ก็ไม่ร้อนนะนะ เมื่อคงไม่ร้อนอยู่นั่นเองแหละมันเป็นเรื่องของกรรมก็จับประเด็นของกรรมไม่ได้ วันนี้เป็นเรื่องของกรรมเฉพาะตัวบุคคลผู้นั้นกรรมใดใครก่อคนนั้นก็รับกรรมกันไป นะท่านก็ชาวบ้านธรรมดานั่นแหละก็ทดลองรักษาศีลประณีตขึ้นไปเรื่อยๆพอถึงศีลจุดนั้น แต่เกิดพลาด รักษาไม่ได้ ถ้าก็บาปกรรมก็เป็นส่วนตัวของท่าน ต่อจากนั้นตายไปสมมติเราตกนรกก็ท่านตกนรกคนเดียวนะ นั้นเราเราจะต้องมองว่า เป็นเรื่องเฉพาะตัวของคนเหล่านั้น แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะให้พระบริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ เพราะพระคือผู้ที่เพียรพยายามปฏิบัติให้ดีปฏิบัติให้ทรงปฏิบัติให้เป็นธรรมปฏิบัติให้สมควร ตามโครงสร้างของพระสังฆคุณ สี่ข้อแรก ทีนี้ถ้าหากว่าท่านทำได้ ท่านก็เป็นอาหุนโยปหุนโยทักขินโยเจกานโย เป็นผู้ควรของกรรมนับเป็นผู้ควรของรอนรับเป็นผู้ควรของทำบุญเป็นผู้ควรของทำอัญชลี ก็เป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีเนื้อนาบุญอื่นจะยิ่งกว่าถ้าท่านทำไม่ได้มันก็เรื่องของท่าน เราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปวุ่นวายอะไรกับท่านไม่จำเป็นจะต้องไปด่าไปว่าอะไร แต่แน่นอนถ้าเห็นว่าผิดปกติก็บอกกล่าวชี้แจงแต่ไม่จำเป็นจะต้องไปด่านะ เพราะว่าด่าเราเพิ่มบาปให้แก่เรา เราต้องการเขาเรียกสำนวนทางศาสนาเนี่ย พระเจ้าทรงกำหนดไว้ในพระวินัยเลย ว่าเวลาเราจะโจทย์อาบัติแก่ภิกษุอื่นเนี่ยต้องมีเมตตาจิตโจทย์ แล้วก็ต้องขอโอกาสท่านก่อนเรามุ่งเพื่อให้เกิดความบริสุทธิ์ในตัวท่าน ไม่ได้มุ่งกำจัดไม่ได้มุ่งทำลายไม่ได้มุ่งเข็นฆ่า ให้อาสาอะไรนะฮะ ถ้าท่าน ปาราชิกท่านก็สึกไปด้วยกรรมของท่าน คือเราไม่ไปบังคับอะไรท่านสึกท่านก็ต้องสึกด้วยกรรมของท่านเราอาจจะคุยกันอธิบายชี้แจงเหตุผลต่างๆให้ท่านฟัง ท่านฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไปบุญในธรรม จะมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี